yagami taichi นะคะ หรือเรียกสั้นๆว่า taichi ค่ะ เป็นเด็กผู้ได้รับเลือกคนแรกเลยก็ว่าได้นะคะ ที่ได้เจอกับ digimon อย่างอาคูมอน digimon คู่หูในปี 1996 ค่ะ ทั้งสองนะคะได้เจอกันครั้งแรกที่ฮิคาริงาโอกะนะคะ และหลังจากเหตุการณ์ลอบวางระเบิดค่ะ ครอบครัวของ taichi ก็ได้ย้ายจากฮิคาริงาโอกะไปยังเมืองโอไดบะ จนกระทั่ง taichi อยู่ระดับชั้นประถม 5 นะคะ ในวันที่ 1 สิงหาคมค่ะ ปี 1999 taichi และเพื่อนๆนะคะ ก็ได้หลุดไปยังโลก digital world ค่ะ และก็เริ่มการผจญภัย ในส่วนของภาค Zero Two นะคะ taichi ค่ะ ได้กลายเป็นรุ่นพี่ที่คอย support พระเอกอย่างไดซึเกะค่ะ ซึ่งในภาค 2 เนี่ยก็จะไม่ค่อยเห็นบทบาทพี่แกเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าก็จะมีโผล่ให้บ้างให้หายคิดถึงกันค่ะ ในส่วนของภาคไตรนะคะ พี่ taichi ได้กลับมาในฐานะพระเอกเต็มตัวอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งถ้าใครดูนะคะ ก็จะรู้สึกว่าเหมือนอีกคนหนึ่งเป็นพระเอกมากกว่านะคะแต่ก็ช่างมันเถอะ ก็ในส่วนของภาค Last Evolution ครบรอบ 20 ปี Digimon Adventure นะคะ taichi ค่ะก็ได้กลับมามีบทบาทเป็นพระเอกเต็มตัวอีกครั้งหนึ่ง เป็นในฐานะนักศึกษาใกล้จบสุดยอดไปเลย แม่เจ้ามาไกลขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาดูประวัติที่คุณอาจจะยังไม่เคยรู้เกี่ยวกับ yagami taichi พระเอกของเรากันเลยดีกว่าค่ะ ชื่อ taichi นะคะ เป็นชื่อเวอร์ชั่นภาษาญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งตัว digimon เนี่ยเขาก็ได้ไปตีตลาดฝั่งยุโรปด้วยนะคะ โดยจะใช้ชื่อภาษาอังกฤษค่ะว่าชื่อไทคามิยะ รู้สึกคุ้นๆไหม ใช่แล้วค่ะ ที่แอดคาดการไว้นะคะ น่าจะเป็นเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยวัฒนธรรมญี่ปุ่นนะคะมันยังไม่ได้เป็นที่โด่งดังมาก เขาก็เลยมีความกังวลว่าชื่อภาษาญี่ปุ่นเนี่ยอาจจะยากไปสำหรับเด็กไทย เขาก็เลยให้ใช้ชื่อนะคะ เป็นฝั่งของทางภาษาอังกฤษแทน เพื่อที่เวลาพากย์เวลาจำชื่อเนี่ยมันจะได้เรียกง่ายนะคะ แต่จากที่แต่ดูตัวละครส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะอิงจากภาษาญี่ปุ่นแทบจะทั้งหมดเลย จะยกเว้นแต่ชื่อของตัวละครค่ะ ที่จะใช้เป็นชื่อภาษาอังกฤษ ส่วนในเรื่องของวันเดือนปีเกิดนะคะ ทางสตูดิโอโทเอแอนิเมชันค่ะ ไม่ได้ออกประกาศอย่างเป็นทางการนะคะ แต่เป็นการคาดการณ์การข่าวว่า พี่แกเนี่ยเขาน่าจะเกิดช่วงประมาณปี 1988 จนถึงปี 1989 ค่ะ ในส่วนตัว character นะคะ พี่แกเนี่ยเขาจะเป็นพระเอกในยุค 90 ซึ่งจะเป็นเด็กที่ค่อนข้างจะอารมณ์ร้อน มีความบ้าบิ่น มีภาวะความเป็นผู้นำ มองโลกในแง่ดี แล้วก็ไม่ค่อยคิดหน้าคิดหลังสักเท่าไหร่นะคะ ทำให้พี่แกเนี่ยค่อนข้างที่จะทะเลาะกับเมีย เอ้ย ทะเลาะกับเพื่อนบ่อยๆ ส่วนสมาชิกครอบครัวนะคะ ก็จะได้แก่คุณพ่อค่ะ คุณยางามิซุซูมุ คุณแม่ยางามิยูโกะ น้องสาวยางามิฮิคาริ แล้วก็แมวอีกหนึ่งตัวค่ะ ชื่อมิโกะ สมัยที่ไทจินะคะ อาศัยอยู่ฮิคาริงาโอกะเนี่ย ไทจิกับโซราค่ะ ได้เป็นเพื่อนโรงเรียนเดียวกันนะคะ ที่โรงเรียนประถม3ป.1 ห้อง2ค่ะ หลังจากย้ายมาโอไดบะนะคะ ทั้งสองคนก็ยังได้เรียนห้องเดียวกันค่ะ ที่โรงเรียนโอไดบะค่ะ ซึ่งแต่ลองหา คร่าวๆนะคะว่า reference ของโรงเรียนโอไดบะที่ digimon ได้อ้างถึงเนี่ย น่าจะเป็นโรงเรียน มินาโตะคุริสึโอไดบะกาคุเอ็นค่ะ เนื่องจากว่ามันเป็นโรงเรียนในเมืองโอไดบะนะคะ ที่ มีสอนทั้งประถมแล้วก็มัธยมต้นไปด้วย แล้วก็ดูจากตึกแล้วนะคะ ค่อนข้างที่จะตรงกันหลายจุด แต่ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นที่นี่แหละที่ทีมงานนะคะ ใช้อ้างอิงค่ะ แล้วถ้าดูจาก ที่อยู่แล้วเนี่ย ที่อยู่ของไทจินะคะ อ้างอิงจาก digimon วาเกมวานะคะ ที่อยู่ของไทจิกับคอนโดแกรนนิโกโตเกียวไดบะค่ะ กับโรงเรียนเนี่ยไม่ค่อยห่างไกลกันมากนะคะ ก็คือไทจิเขาอาศัยอยู่ที่ คอนโดแกรนนิโกโตเกียวค่ะ แล้วถ้าเราอิงจาก Google Map แล้วเนี่ย จากคอนโดแกรนนิโกโตเกียวไดบะเนี่ย จนไปถึงตัวโรงเรียนเนี่ย ใช้เวลาในการเดินเพียงแค่ 15 นาทีเท่านั้น และถ้าเกิดปั่นจักรยานเนี่ยก็ใช้เวลาแค่ 5 นาทีเท่านั้น ก็เลยเป็นไปได้สูงค่ะว่าน่าจะใช้โรงเรียนนี้เป็น reference ของเรื่อง ในส่วนของภาคไตนะคะ พี่เขาก็ได้เข้าต่อมัธยมปลายที่โรงเรียนมัธยมสึกิชิมะ คือแต่เนี่ยก็พยายามลองหาแล้วว่ามีจริงไหมนะคะ แต่ดูแล้วอันนี้ทีมงานน่าจะอุปมาขึ้นมาเองนะคะ เพราะพยายามหาชื่อโรงเรียนนี้แล้ว แต่ปรากฏแต่ชุดเครื่องแบบที่บันไดนะคะ เป็นผู้จัดจำหน่ายนะ แต่ว่าถ้าอ้างอิงใกล้เคียงสุดที่เป็นไปได้ว่าโรงเรียนมน่าจะเป็นโรงเรียนมัธยมปลายฮารุมิค่ะ เพราะว่า แต่เนี่ยดูแล้วค่อนข้างจะมีหลายฉากที่ ใกล้เคียงกับ ตัวฉากจาก digimon ไตรหลายส่วนค่ะ ทั้งตัวตึกตัวสนามค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดลอง search Google Map แล้วเนี่ย จากคอนโดของไทจิจนไปถึงโรงเรียนเนี่ย ก็ใช้เวลาเพียงแค่ 25 นาทีเท่านั้นในการปั่นจักรยานนะคะ ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นโรงเรียนนี้แหละที่ เป็น reference ของเรื่อง Digimon Adventure ไตรจ้า โอเคค่ะ ต่อมานะคะ เรามาในส่วนของเรื่องงานอดิเรกแล้วก็ของชอบต่างๆกันบ้างนะคะ คือไทจิได้อยู่ชมรมฟุตบอลนะคะ ตั้งแต่โรงเรียนประถมโอไดบะเลย ได้เป็นถึงขั้นตำแหน่ง S Striker ของชมรมเลยนะ แล้วก็ส่วนเรื่องร้องเพลงนี่ก็มี skill อยู่บ้าง
橋に願いを皿にプリンを乗せたとき、今日はダメでも明日は取れるよ、きっとね。
ใช่ มีอยู่บ้างจริงๆ ฮะฮะ ฮะ ค่ะ แล้วก็พี่ไทจินะคะ ก็เป็นพระเอก character ที่ค่อนข้างเฉิดฉายนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยพี่แกเขาก็มีด้านมืดอยู่พออยู่บ้าง อย่างตอนที่อากุมอนนะคะ วิวัฒนาการผิดพลาดค่ะ กลายเป็นสกัลเกรมอน นั่นก็เกิดจากพี่เขาเนี่ยเข้าใจถึงความหมายสัญลักษณ์แห่งความกล้านะคะ ผิดไปจนทำให้เกิดความประมาทค่ะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ย พี่เขาก็เข้าใจถึงความหมายพลังที่แท้จริงของ ตาสัญลักษณ์แห่งความกล้า เลยทำให้เกรมอนนะคะ สามารถแปลงร่างเป็นเมทัลเกรมอน แล้วก็อีกช่วงหนึ่งนะคะ เป็นช่วงภาคไตรค่ะ ที่พี่แกเนี่ยเขาเกิดความกลัวแล้วก็ความลังเลค่ะ ที่จะให้โอเมกามอนเนี่ยต่อสู้ในโลกแห่งความเป็นจริงนะคะ เพราะว่ามันเกิดความเสียหายอันมหาศาลให้กับโลกมนุษย์ของเรานั่นเองค่ะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยพี่เขาก็กลับมายืนหยัดต่อสู้ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ในส่วนของภาค Last Evolution นะคะ digimon จาก Digimon Special Booklet นะคะ พี่ไทจิเนี่ยก็ได้เรียนต่อมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งค่ะ คณะเศรษฐศาสตร์การเมือง ก็ตอนอ่านก็รู้สึกแอบตกใจนะ โอ้ พี่เขาเนี่ยก็ใช้เล่นนะ เพราะว่าจากประสบการณ์ที่แต่เนี่ยเคยเรียนสาขาเดียวกับพี่มาก่อนเนี่ย สาขาเนี้ยคนญี่ปุ่นค่อนข้างเรียนเยอะค่ะ แล้วก็เพราะว่าสาขาเนี้ยค่อนข้างที่จะเรียนต่อได้กว้าง แล้วก็สามารถเข้าบริษัทได้แทบจะทุกสายงานเลย ขอให้เป็นเกี่ยวกับเศรษฐกิจของญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็พี่แกเนี่ยเขาก็เป็นเด็กมหาลัยที่ขยันเรียนมากๆเลยค่ะ ทั้งเรียนไปแล้วก็ทำงานไปด้วยนะคะ พี่ไทจิเนี่ยเขาก็ได้เข้าทำงานพิเศษนะคะ ที่ร้านปาจิงโกะแห่งหนึ่งค่ะ แล้วก็ย้ายมาอยู่ใช้ชีวิตอยู่คนเดียวนะคะ เรียกได้ว่าไทจิเนี่ยเติบโตเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวแล้วจริงๆ ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ พี่ไทเองเนี่ย นอกจากเรียนแล้วก็ทำงานพิเศษแล้วเนี่ย พี่แกยังช่วยโลกค่ะ ยังช่วยโลกด้วยนะ ปกป้องผู้คนที่ได้รับความเดือดร้อนจาก digimon ที่หลุดออกมาจาก Digital World ด้วย ช่วงเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย ไทจิค่ะ เวลากินไข่ดาวก็จะกินกับโชยุ ตอนไทจิอายุ 7 ขวบนะคะ ไทจิสามารถทำข้าวไข่เจียวเองได้ค่ะ ในฉบับละครเวทีนะคะ Digimon Adventure ภาคไตรนะคะ ฉบับละครเวทีนะคะ เล่นโดยคุณมาซึโมโตะกาคุค่ะ แอะออกเสียงยากจัง ผู้ให้เสียงภาคค่ะ ผู้ให้เสียงภาคภาษาญี่ปุ่นภาค 1 ภาค 2 และภาควอร์เกมนะคะ คือคุณโทชิโกะฟูจิตะค่ะ ภาคไตและภาค Last Evolution นะคะ ได้มีการเปลี่ยนเสียงภาคค่ะ ให้เป็นคุณนัตสึกิฮานาเอะค่ะ ฝั่งภาคไทยนะคะ ภาค 1 ค่ะ ได้เสียงคุณน้าติ๋มฉันทนาธาราจันทร์ค่ะ ส่วนภาค 2 นะคะ คือเราพยายามหาแล้วจริงๆ แต่เราหาไม่ได้จริงๆ ใครรู้ช่วยคอมเมนต์ทีนะ ส่วนในส่วนของ The Movie นะคะ เป็นลิขสิทธิ์ของไทก้าค่ะ ได้เสียงคุณนาตุ๊กอรุณี นันทิวาสเป็นผู้ให้เสียงค่ะ และสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะคะ คือ Last Evolution ได้เสียงคุณหนึ่งพัทวุฒิสมุทรนาวี ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ กับ Character Profile yagami taichi จากเรื่อง Digimon Adventure ค่ะ หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะ หากมีใครอยากจะบอกอะไรเพื่อนๆเพิ่มเติมเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปลงมาได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย